รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมอบนโยบายพร้อมหารือแนวทางการพัฒนาองค์กรสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล ตอบสนองความต้องการของประชาชน
นายพงษ์เพชรจุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตรวจเยี่ยมเพื่อติดตามการดำเนินงานและมอบนโยบายแก่คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่รวมทั้งหารือแนวทางการพัฒนาองค์กรสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนหรือสพรอาคารบางกอกไทยทาวเวอร์ถนนรางน้ำเขตราชเทวีกรุงเทพซึ่งสพรเป็นหน่วยงานหลักในการตอบสนองนโยบายรัฐบาลดิจิทัลเพื่อประชาชนและแผนการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนโดยบทบาท Smart Connector เชื่อมต่อภาครัฐทุกภาคส่วนกับประชาชนทำให้คนไทยได้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นประเทศพัฒนาสู่ความทันสมัยโดยตัวอย่างผลงานเด่นของสพรที่ผ่านมาอาทิการสร้างแอปพลิเคชันทางรัฐซึ่งเป็นระบบกลางเพื่อประชาชนที่รวบรวมบริการภาครัฐที่เป็นประโยชน์และอำนวยความสะดวกประชาชน ปัจจุบันมีบริการในแอปพลิเคชันมากกว่า หนึ่งร้อยสิบสอง บริการมีปริมาณประชาชนใช้บริการจากแอปพลิเคชันกว่า สี่ ล้านครั้ง นอกจากนี้สพรยังมีศูนย์กลางการบริหารงานภาครัฐเพื่อภาคธุรกิจและสร้างระบบกลางด้านกฎหมายรวมถึงจัดฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรภาครัฐด้านดิจิทัลสพรยังสนับสนุนการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปัจจุบันมีอปทเข้าร่วมทั่วประเทศ หนึ่งร้อยเอ็ด องค์กร โดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าสพรเป็นหน่วยงานสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัลซึ่งถือว่ามีบทบาทสำคัญแต่ไม่ค่อยมีใครทราบและเข้าใจการทำงานของสพรเท่าที่ควรจึงให้แนวทางในการประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนเข้าใจและรับรู้มากยิ่งขึ้นเนื่องจากมีหลายโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างมากเช่นการทำแอปพลิเคชันทางรัฐที่รวบรวมบริการภาครัฐในแอปเดียวเช่น One Stop Service ที่ช่วยอำนวยความสะดวกบริการประชาชนได้อย่างรวดเร็วลดขั้นตอนลดการใช้กระดาษตอบรับสังคม Paperless รวมถึงทำให้การทำงานโปร่งใสตรวจสอบได้ลดปัญหาการเกิดคอร์รัปชันทั้งนี้มองว่าแอปพลิเคชันนี้จะเป็นซูเปอร์แอปสำคัญของคนไทยที่จะรวบรวมบริการภาครัฐจบครบในแอปเดียวศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน